จ๊ะเอ๋ ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ เดนมาร์กกับไทยเราห่างกันแค่ห้าชั่วโมงแล้วนะ เราก็เถิบขยับเข้ามาใกล้กันอีกหนึ่งชั่วโมง ปกติเราจะห่างกันหกชั่วโมง ตอนนี้ วันนี้เราเริ่มห่างกันห้าชั่วโมงนะเพื่อนๆแต่เอ๊ะแล้วมันยังไงกันล่ะทำไมมันถึงห่างห้าชั่วโมงล่ะ มันยังไงกันเหรอ ปกติมันหกชั่วโมงแล้วทำไมมันถึงห้าชั่วโมง ยังไงกันเหรอ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เออ มา เดี๋ยวแม่จ๋าจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันเป็นยังไงกันนะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคนมันเป็นแบบนี้นะคะ ปกตินะคะทางฝั่งยุโรปเนาะ ในหนึ่งปี เขาจะมีการปรับเวลาสองครั้งค่ะเพื่อนๆสองครั้งนะคะ ในหนึ่งปีเขาจะปรับเวลาให้ให้สั้นลงกับให้ยาวขึ้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะพูดถึงเดนมาร์กก็แล้วกัน เพราะแม่จ๋าอยู่เดนมาร์กนะคะ เพราะว่ายุโรปในแต่ละประเทศนะคะ ก็ปรับเวลาต่างกันเล็กๆน้อยๆนะทุกคนไม่เหมือนกันเนาะอย่างอย่างอังกฤษอย่างอังกฤษเขาก็จะช้ากว่าเดนมาร์กหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตามเวลาปกติบางประเทศก็ไวกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในโซนยุโรปนะคะ ก็ไม่ไม่เหมือนกันเป๊ะนะนะคะ เราเอามาคุยกันในแถบของเดนมาร์กเราดีกว่า เดนมาร์กเนี่ยนะคะ ปกติเราจะห่างจากไทยเนี่ยนะคะ ประมาณห้าชั่วโมงหรือหกชั่วโมงตามฤดูกาลอย่างที่บอกนะคะ ปีหนึ่งเขาจะมีปรับเวลาสองครั้งอ่า ก่อนเข้าหน้าร้อนนะคะ ประมาณอ่าช่วงเดือนมีนานะคะ ประมาณช่วงเดือนมีนาปลายปลายเดือนแบบนี้นะคะ อย่างปีนี้นะคะ วันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ เดนมาร์กเขาก็จะมีการเปลี่ยนเวลาให้เร็วขึ้นนะคะ ให้เร็วขึ้น เราก็จะห่างจากไทยแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ในช่วงใกล้จะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ นับตั้งแต่วันนี้ไปเนาะ ส่วน อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลานะคะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลา เดนมาร์กก็จะปรับเวลาให้ช้าลงอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ช้าลงอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะห่างจากไทยนะคะหกชั่วโมงในช่วงนั้น ทีนี้นาฬิกานะคะ ทุกคนนาฬิกาอันไหนที่เป็นนาฬิกาดิจิตอลนะคะ นาฬิกาแบบเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยนะคะเอ่อเขามันก็จะเปลี่ยนเวลาปรับเวลาอัตโนมัตินะคะ เขาจะรู้เรื่องเขาจะรู้เวลาของเขานะคะ ดิจิตอลเขาก็จะปรับของเขาเองโดยอัตโนมัติ ส่วนนาฬิกาอันไหนที่แบบว่าเป็นนาฬิกาแบบโบราณที่เราจะต้องไป เอ่อไปหมุนเข็มไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปหมุนเข็มด้วยตัวเองเนาะนะคะ เราก็ไปหมุนเข็มด้วยตัวเองนะคะ บางทีเอ่อ เอ่ออย่างวันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาอ้าวแม่จ๋าก็ลืมดูไปนะคะ ตื่นขึ้นมาอ้าว เวลา ในโทรศัพท์ นะคะมาสิบโมงแล้วนะคะอ้าวมองไปที่นาฬิกาแขวนของตัวเองยังเก้าโมงอยู่เลยนะคะก็เลยต้องเดินไปปรับนะคะอันนี้ก็ถ้าเป็นดิจิตอลถ้าเป็นแบบว่าโทรศัพท์เป็นอะไรอย่างเงี้ย อัตโนมัตินะคะเขาก็จะปรับเวลาอัตโนมัติของเขาเองตามตามตามกฎเกณฑ์ของทางที่นี่นะคะตามกฎเกณฑ์ของทางที่นี่ส่วนตัวไหนที่จะต้องไปปรับนาฬิกาแบบเก่าๆโบราณหรือนาฬิกาที่ หมุนเข็มนะคะเราก็ไปหมุนเข็มด้วยตัวเองจ้ะแล้วก็ส่วนเหตุผลที่เขาจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาในช่วงหน้าร้อนให้ไวขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็คือเขาเรียกว่า daylight saving time นะคะหรือว่าการออมแสงนะคะหรือเป็นการแบบว่าประหยัดพลังงานนะทุกคนเนาะเพราะในช่วงหน้าร้อนนะคะ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะมี เวลากลางวันยาวนานมากคือ เช้าสว่างเอ่อคือสว่างไวมืดช้านะคะอย่างที่เราได้รู้ๆเห็นเห็นกันในช่วงหน้าร้อนของทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะคะจะเช้าไวมากสว่างไวมากนะคะในช่วงหน้าหนาวนี่จะสว่างช้ามืดไวในช่วงหน้าร้อนจะสว่างไวมืดช้าบางทีสามทุ่มสี่ทุ่มยังสว่างเหมือนกลางวันอย่างที่เราได้เห็นได้รู้กันเนาะนะคะดังนั้นเขาก็เลยใช้ เอาจังหวะของช่วงเวลา summer นะคะช่วงเวลาหน้าร้อนนะคะที่มี ความสว่างยาวนานเนี่ยนะคะมีช่วงกลางวันยาวนานเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์มาประหยัดพลังงานทุกคน นะคะ ปรับเวลาให้ ให้ไวขึ้นนะคะคนก็จะได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในช่วงเช้ากันมากขึ้นนะคะมารับแสงมาอะไรเนาะนะคะแล้วกลางคืนก็จะ ยังสว่างอยู่นะคะก็เป็นการประหยัดประหยัดพลังงานนะคะมีแสงสว่างสว่างอะไรแบบนี้ละค่ะประมาณนี้นะคร่าวๆนะทุกคนแม่จ๋าไม่ได้แบบว่ามาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะอยากเป๊ะ ไป search พี่กูนะคะไป search พี่กูเอาเด้อนะคะเนาะนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ละค่ะทุกคนนะคะมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะคะสรุปคร่าวๆการปรับเวลาก็คือเป็นการออมพลังงานออมแสงนะคะเป็นการ save การประหยัดพลังงานเนาะนะคะมาใช้เวลาในช่วงกลางวัน นะคะ จะได้มีเวลาในช่วงกลางวันเยอะๆนะคะอย่างที่บอกนะคะอยากรู้แบบเยอะๆแน่นๆอยากรู้แบบอือฮึอือฮึอือฮึยิบย่อยรายละเอียดยิบย่อยไปถามพี่กูจ้านะคะเอาละสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องจากกันไปแล้วนะคะกรุบกริบพอหอมปากหอมคอนะคะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้จ้านะคะเดี๋ยวแม่จ๋าขอตัวไปก่อนนะคะไปใช้ชีวิตใน กลางวันที่เริ่มจะยาวนานขึ้นของทางฝั่งยุโรปก่อนนะจ๊ะ